ความทรงจำที่ไม่ใช่เรา เปิดโปงเคสสุดแปลก ความทรงจำที่ถูกปลูกฝัง ชื่อพอดแคสต์ Mind Matters ไขความลับสมองและจิตใจ ตอนที่ความทรงจำที่ไม่ใช่เรา ความจริงหรือแค่ภาพลวง ผู้ดำเนินรายการ ชื่อผู้ดำเนินรายการ ดนตรี intro สั้นๆ ผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mind Matters Podcast ที่เจาะลึกเรื่องราวของสมองและจิตใจที่ซับซ้อน ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจและชวนขนลุก นั่นก็คือ ความทรงจำที่ไม่ใช่เรา เปิดโปงเคสสุดแปลก ความทรงจำที่ถูกปลูกฝัง ดนตรีเปลี่ยนจังหวะเล็กน้อย ผู้ดำเนินรายการ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาพร้อมความทรงจำที่แสนชัดเจน เป็นเหตุการณ์ที่คุณเชื่อว่าคุณเคยประสบมาจริง ๆ แต่ทว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลย ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นจริง และมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า false memory หรือความทรงจำปลอมนั่นเอง หนึ่ง. ความทรงจำปลอมคืออะไร ผู้ดำเนินรายการ ความทรงจำปลอมหรือ false memory คือความทรงจำที่บิดเบือน หรือเป็นความทรงจำที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย ซึ่งความทรงจำปลอมนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน และอาจมีรายละเอียดที่สมจริง จนผู้ที่ประสบเชื่ออย่างสนิทใจว่ามันเป็นเรื่องจริง ผู้ดำเนินรายการ สาเหตุของการเกิดความทรงจำปลอมนั้นมีหลายปัจจัยครับ ไม่ว่าจะเป็น การชี้นำ การถูกตั้งคำถามนำ หรือการได้รับข้อมูลที่ผิดๆซ้ำๆ ความเครียด ความเครียดหรือเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ อาจทำให้ความทรงจำถูกบิดเบือน จินตนาการ การจินตนาการถึงเหตุการณ์ต่างๆ อย่างละเอียด อาจทำให้เราเริ่มเชื่อว่ามันเคยเกิดขึ้นจริง การเห็นภาพ การเห็นภาพหรือวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น อาจทำให้เราสร้างความทรงจำปลอมขึ้นมา ผู้ดำเนินรายการ ความทรงจำปลอมไม่ได้เกิดจากเจตนาที่จะโกหกนะครับ แต่เป็นกระบวนการทางสมองที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ดนตรีเปลี่ยนจังหวะเล็กน้อย สอง. เคสสุดแปลก ความทรงจำที่ถูกปลูกฝัง ผู้ดำเนินรายการ ทีนี้เรามาดูเคสที่น่าสนใจกันครับ หนึ่งในเคสที่โด่งดังและเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากคือ Lost in the Mall Experiment หรือการทดลองหลงทางในห้างสรรพสินค้า ผู้ดำเนินรายการ ในการทดลองนี้ นักวิจัยได้ทำการสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วม โดยถามถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในวัยเด็ก และได้ใส่เหตุการณ์สมมุติเข้าไปด้วย นั่นก็คือ เหตุการณ์ที่ผู้เข้าร่วมหลงทางในห้างสรรพสินค้า ตอนอายุประมาณ ห้า ขวบ ผู้ดำเนินรายการ สิ่งที่น่าตกใจคือ ผู้เข้าร่วมหลายคน เริ่มที่จะจำได้ถึงเหตุการณ์ที่หลงทางในห้างสรรพสินค้า แม้ว่ามันจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงตาม พวกเขาเริ่มที่จะเล่ารายละเอียดต่างๆ เช่น เสื้อผ้าที่ใส่ สถานที่ที่หลงทาง หรือคนที่ช่วยพวกเขา ผู้ดำเนินรายการ การทดลองนี้แสดงให้เห็นว่า ความทรงจำสามารถถูกปลูกฝังได้ง่ายกว่าที่คิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราได้รับข้อมูลที่ผิดๆ หรือถูกชี้นำอย่างต่อเนื่อง ดนตรีเปลี่ยนจังหวะเล็กน้อย สาม. ผลกระทบของความทรงจำปลอม ผู้ดำเนินรายการ ความทรงจำปลอมอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราได้มากครับ ไม่ว่าจะเป็น ความสัมพันธ์ ความทรงจำปลอมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีต อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้ง การตัดสินใจ ความทรงจำปลอมเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผ่านมา อาจส่งผลต่อการตัดสินใจในอนาคต กระบวนการยุติธรรม ความทรงจำปลอมอาจนำไปสู่การตัดสินผิดในคดีความต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่พยานให้การโดยอ้างอิงจากความทรงจำที่ผิดพลาด ผู้ดำเนินรายการ นอกจากนี้ ความทรงจำปลอมยังอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเราได้ โดยอาจทำให้เกิดความวิตกกังวล ความเครียด หรือแม้กระทั่งภาวะซึมเศร้า ดนตรีเปลี่ยนจังหวะเล็กน้อย สี่. เราจะป้องกันและรับมือกับความทรงจำปลอมได้อย่างไร ถึงแม้ว่าความทรงจำปลอมเป็นเรื่องที่น่ากังวล แต่เราก็สามารถที่จะป้องกันและรับมือกับมันได้ครับ โดยมีวิธีง่ายๆ ดังนี้ ตั้งคำถาม ตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอว่า ความทรงจำนั้นมาจากไหน มีหลักฐานอะไรมายืนยัน ตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เพื่อยืนยันความถูกต้องของความทรงจำ พูดคุยกับคนอื่น พูดคุยกับคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น เพื่อเปรียบเทียบความทรงจำ ระมัดระวังการชี้นำ ระมัดระวังการถูกชี้นำ หรือการได้รับข้อมูลที่ผิดๆซ้ำๆ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากคุณสงสัยว่าคุณอาจมีประสบการณ์เกี่ยวกับความทรงจำปลอม ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา ห้า. บทสรุปและความคิดทิ้งท้าย ห้า. บทสรุปและความคิดทิ้งท้าย ผู้ดำเนินรายการ เรื่องราวของความทรงจำที่ไม่ใช่เรา หรือความทรงจำที่ถูกปลูกฝังนั้น เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่าทึ่ง มันแสดงให้เห็นว่าสมองของเรานั้นมีความยืดหยุ่น และสามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้ง่ายกว่าที่เราคิด ผู้ดำเนินรายการ การเข้าใจกลไกการทำงานของความทรงจำจะช่วยให้เราสามารถระมัดระวัง และป้องกันตัวเองจากความทรงจำปลอมได้ และที่สำคัญที่สุดคือ การตระหนักว่าความทรงจำของเรานั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป ผู้ดำเนินรายการ หวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ หากท่านมีคำถามหรือความคิดเห็นสามารถส่งมาได้ที่ช่องทางการติดต่อ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ดนตรีเอาโทรสั้นๆ ผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับ